สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับแล้วก็ยังมีข่าวๆเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับราคาทองคำหลังจากที่ได้มีการปรับตัวลงมาสองวันติดต่อกันนะครับเมื่อเช้าพยายามจะ rebound กลับมายืนเหนือ สองพันหกร้อย ให้ได้ต้องมาดูว่าจะสามารถยืนได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเลือกที่จะลงต่อนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองของคุณสุรศักดิ์และก็ทางอินเตอร์โกลด์กันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะไปยังไงประเด็นอะไรต้องจับตาบ้างในช่วงนี้แล้วเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์เลยครับสวัสดีคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
โอ้ถ้าเกิดว่าเราดูตั้งแต่วันศุกร์มาวันจันทร์วันอังคารตอนนี้ราคาทองคำ gold spot ลงมาร่วมร้อยดอลลาร์นะครับเมื่อวานพยายามหลุด
เรียบร้อย
สองพันหกร้อย แล้วพยายามยืนกลับมาซื้อยังครับ
เป็นแนวรับสำคัญมากครับ คือจริงๆผมผมให้แนวจริงๆผมมองไว้แนวรับอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองพันหกร้อย เลย ตั้งแต่ตอนที่หลังเลือกตั้งเนี่ยผมมีเกริ่นไว้ว่าทองคำจะร่วงแรงมันแล้วร่วงแรงมากด้วย
อืม ครับ อืม
นะฮะ ซึ่งผมก็ให้แนวรับไว้ที่ประมาณ สองพันหกร้อย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คงบอกว่าเฮ้ยผมบ้าเปล่า <chuckles>
<laughs>
นะเพราะว่าจากตรงนั้นเนี่ยโอ้โหผมจำได้ว่าลงมาสองร้อยเหรียญนะจากจุดสูงสุด
ใช่ใช่ใช่ มันจะจ่อสองพันแปดแล้วตอนนั้นนะ
แล้ว ใช่ คือก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมก็พยายามบอกนักลงทุนตลอดนะว่าให้ขายก่อน
อืมอืมอืม
ขายก่อนการเลือกตั้ง เพราะว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยทองมักจะลง
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะ
อืม
โดยเฉพาะยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ในปี สองพันสิบหก เองเนี่ยทองก็ลงแรงเหมือนกันนะ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเลยมองว่าการที่ปรับฐาน สองร้อย เหรียญ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ย
อืม
ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นการปรับฐานใหญ่ แล้วก็แนวรับเนี่ยผมก็เลยให้ไว้ที่
ครับ
สองพันหกร้อย เนี่ยคิดว่าจะเป็นแนวรับสำคัญที่ยังไม่หลุดตอนแรกแต่ยัง
ครับ
ยังไม่รู้ว่าจะหลุดต่อหรือเปล่านะฮะ
อืม
ครับ
ถ้าหลุดอ่ะถ้าหลุดลงไปไกลแค่ไหน
ถ้าหลุดไปอีกทีนึงคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เลย
อืม
ห้าสิบหกสิบ อยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นแนวรับต่อไป
คืนนี้ ซี พี ไอ ด้วยสิคุณสุรศักดิ์
ใช่แต่ว่าผมว่า
จะเอาจะเอาไหวไหม
C ผมว่า ซี พี ไอ รอบนี้เนี่ยจะไม่ได้หนุนทองหรือว่ากดดันทองขนาดนั้นครับคุณหนุ่มเพราะว่า
อ่าโอเค
คือผมมองว่าไอ้ตัวที่ทองคำคือ คือหลังจากนี้ครับ ซี พี ไอ ที่น่าจับตามองเนี่ยผมว่าน่าจะไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสอง
อ๋อ
อ่ะ
อืม
ผมว่า ซี พี ไอ ช่วงเนี้ยยังไม่ค่อยมี movement ที่สำคัญมากครับ
ครับอือฮึ
อืม
เรามาดูปัจจัยหลักๆที่มันหนุนทองคำมาตั้งแต่ช่วงต้นเนาะก็คือทองอ่าเรื่องของเฟดกับเรื่องของ
ครับ
สงครามอ่า
ครับ
ตอนนี้นักลงทุนเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยต่อ
ใช่จริง
ตรงเนี้ยกับสงครามเองก็เริ่มผมว่ามันเริ่มดูท่าทีของทรัมป์เหมือนกันนะว่าว่าเขาจะวางตัวใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือว่าเขาจะมีนโยบายยังไงต่อตรงนี้เองอ่ะมันจะเป็นแรงกดดันราคาทองคำเพิ่มเติมไหมคุณสุรศักดิ์
เป็นครับ เป็นแน่ ๆ แต่ว่าผม
อืม
ผมว่ามัน มันต้องแยกปัจจัยกันนิดหนึ่งนะครับ คือคือคำ
ครับ
คำถามว่าทองคำอาจจะจบรอบไหมเนี่ย ผมว่าทองคำจะจบรอบแน่ ๆ นะครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าระยะเวลาที่แน่นอนเนี่ยจะอยู่ปีหน้าหรือเปล่านะครับ
อืม อืมอือๆๆ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราไปดู ไซเกิล จริง ๆ อะคุณหนุ่ม คือ
อืม
คือทองคำเนี่ยมันมี ไซเกิล ของมันในการเล่นอยู่
ครับ
ในช่วงแบบเศรษฐกิจไม่ดีในช่วงแบบเงินเฟ้อสูง
อือๆๆ
อะไรงี้ ใช่ไหมครับ หรือว่ามีสงครามอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าปัจจัยพวกนี้มันไม่ได้หนุนน่ะครับ
อืม
ทองคำยังไม่ คือ คือเรามองถึงนัก ล มุมนัก นักลงทุนทั่วโลกเลยนะครับ
ครับ
เขาไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องถือทองคำ
อาใช่
เพราะว่าทองคำเนี่ยเป็นตัว store value แต่ไม่ได้เป็นตัวสร้าง value
อาเข้าใจครับ
อา เพราะว่าไม่ได้มีกิจการ
อืม
ไม่ได้มีการซื้อขายของจริง
อืมๆ
ๆ อะไรงี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ๆคือคือคือซื้อไว้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบแทนเป็นเรื่องของดอกเบี้ยอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อา ใช่ อย่างน้อย ๆ บอนด์ก็ยังดีกว่าทองคำ ถ้าเกิดว่าเรา
อาใช่ครับ
เราพูดในมุมของผล ผล ผลตอบแทนนะครับ
อา
แต่ว่าบอนด์เนี่ยมันมีความเสี่ยงในเรื่องของสกุลเงิน
ๆอาเข้าใจครับ
กับความเสี่ยงของประเทศเนาะ
อืม
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามอง ไซเกิล มันจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าทองคำกำลังจะจบรอบ
ครับ
เพราะว่าการที่ โดนัลด์ ทรัมป์ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มันหมายความว่านโยบายทางการคลังที่ ที่เราเห็นนะในนโยบายต่าง
อืมๆ
ๆ ในการขาดดุลของสหรัฐเนี่ย มัน มันแบบ โอ้โฮ มหาศาลมาก ๆ แล้วกัน
ครับๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายพวกนี้เนี่ยมันจะอัดฉีดไปในเรื่องของการใช้จ่าย
ครับ
ต่าง ๆ ทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับ
อืมๆ
ภาคครัวเรือน เพราะว่าเราเห็นเลยว่านโยบายในการ อ่า ลดสินเชื่อ หรือว่ามีการผ่อนปรนบ้านบ้าง ปล่อยสินเชื่อบ้านง่ายขึ้น
อืมอืม
หรือว่านโยบายในการลดภาษีนิติบุคคลต่าง ๆ เนี่ย ซึ่งมันช่วยในหลายภาคส่วน
อืม
ของกิจการสหรัฐเนาะ
ครับอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้น เศรษฐกิจโลกก็จะฟื้นตามอีก แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะนำไปสู่ว่าคนตอนนั้นน่ะครับ
อืม
เขาก็จะรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ ฉันไปลงทุนหุ้น ฉันก็ได้ผลตอบแทน ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตตอนที่มันกำลังแบบ
ใช่
บูสต์ ขึ้นมาเนี่ย
อา
ได้อยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีคำถามว่า แล้วฉันถือทองคำทำไม
ทำไมอืมเพราะลงทุนลงทุนเยอะกว่าด้วยนะทองคำถ้าเกิดเทียบเทียบกับราคาหุ้นถูกไหม
อา ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อะฮะ
คือทุกอย่างมันมี ไซเกิล มันมีผลตอบแทน
อาใช่
มันมีสิ่งที่ต้อง ส สูญเสียทดแทนกันไปอะครับ
ครับอือฮึ
ผมว่าทองคำก็เลยคิดว่าจะจบรอบในช่วงประมาณปีหน้า ถ้าไม่ได้มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับ
อืม อือฮึแต่มันไม่น่าชมัน <tsk> มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคุณสุรศักดิ์เนาะ ไซเกิล มันก็ประมาณสิบปีถึงสิบสองปีจริงๆนะทองคำเนาะจากที่มันขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยตอนแรกผมก็ยังมองว่าเอออะไรจะทำให้ทองคำลงได้สุดท้ายโอ้โฮทำขึ้นมานี่ก็ทุกอย่างเกมเปลี่ยนนะ
ใช่ ใช่
game change เลยนะทองคำถูกไหม
ครับ ครับ
อือฮึ
ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ย คือ คือผมว่าก่อนหน้านี้ตีช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย ผมว่าทองคำมันน่าจะ FOMO ได้แรงกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างผิดหวังนิดหนึ่งนะครับ
อา
ตอนแรกคิดว่าน่าจะทะลุ สองพันแปด
สองพันแปด อืม
ไม่ยาก ไม่ยากเลยนะครับ
อาๆ ๆ ๆ อือฮึ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงรอบสุดท้ายนะ คือถ้าเราสังเกตเนี่ย คือถ้าเกิดเราตัดเรื่องสงคราม อ่า กำลังจะดีไป เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเกริ่นให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันว่าทำไมสงครามถึงกำลังจะดีเนาะนะครับ
อา
แต่ว่าคือเราเนี่ยยังมีโอกาสรอบสุดท้ายในการออกของอยู่
ครับ
คือโดยปกติแล้วอะครับ ในการปรับฐานจบเนี่ย มันมักจะทำเป็นคล้าย ๆ เหมือนตัว เอ็ม อะครับ
อา ๆ
อา ก็คืออาจจะไปวิ่งขึ้นไปใกล้เคียงกับ
ขึ้นไปสร้างไหล่
ใช่ อา ไปได้ใกล้เคียงกับ
อืม
New High อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ผ่านนะ
ครับ ไม่ผ่านอืม
ต้องไม่ผ่านนะ ถ้าไม่ผ่านน่ะจบ
เพราะ ต้องต่ำกว่าเดิม ต้องต่ำกว่า สองเจ็ดเก้าศูนย์
จ้ะ
ถูกไหม?
ใช่ ต้องต่ำกว่า แต่ว่าอาจจะไปใกล้ ๆ กับ สองเจ็ดเก้าศูนย์
อาครับๆอืม
อะทำได้ อา แต่ต้องไม่ผ่านนะครับ
ๆ
อ่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านด้วย แล้วกระชากลงแรงใน ในเส้นนั้นเลยนะครับ
อืม
ผมว่าจบ อันนั้นน่ะคือรอบจบแล้ว
อืม
แล้วก็ที่มีปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังพอถือระยะสั้น หรือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับ
อืม
จะมีในเรื่องของ สอง ปัจจัย ปัจจัยแรกเนี่ยคือสงครามการค้า
อืม ครับ
แน่นอนว่าสงครามจริง ๆ เนี่ยมันอาจจะคลี่คลายขึ้นในบางสมรภูมิแล้วกัน แต่ว่า
อืม
สงครามการค้าจะแรงขึ้น
อืม กำลังจะก่อตัวขึ้นเนาะ
และ แล้วคราวนี้เนี่ยสหรัฐไม่ได้ก่อสงครามการค้ากับจีนอย่างเดียวนะ
ครับ
ตอนนี้เขาก่อสงครามการค้ากับทั่วโลก
อา เข้าใจอา
<chuckles> นะครับ โดยเฉพาะยุโรปเองเนี่ย
อา
ถ้าเกิดเขาโดนขึ้นมายังไงเขาก็ต้องตอบโต้นะครับ
ๆ ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าในห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานโลกเนี่ย
อืม
มันก็ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
อืม อือฮึ อือฮึ ๆ แต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่เปลี่ยนไป ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูง แล้วก็ อ่า เงินเฟ้อยังคงอยู่ระดับสูงถูกไหมคุณสุรศักดิ์ ถูกไหม ตัวนี้ยังคง ยังคง ยังคงไม่เปลี่ยนไปแน่นอน ไม่ว่าทรัมป์จะขึ้นมาก็จริง ถูกไหมครับ
ใช่ แล้วก็จะลงยากกว่าเดิมด้วยครับ ถ้าถ้าเกิดว่าในเรื่องของน
<chuckles> ครับ
นโยบายภาษีของเขาที่เขา เขาปรับขึ้นนะ เงินเฟ้อจะลงยากกว่าเดิม
อืม
คือ คือแน่นอนแหละว่า ทรัมป์อะ คือผมว่าม มีนโยบายหนึ่งข้อดีของทรัมป์อยู่ที่มันผลักดันเงินเฟ้อลดลงเนาะ ก็คือนโยบายของการใช้พวกปิโตรเคมีเนาะนะครับพวก
อืม อาๆ
อ่ากลุ่มพวกน้ำมัน
ๆ
พวกอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
ทรัมป์เนี่ยเขาจะเล็งเห็นว่าเขาจะเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันมากที่สุดในโลก
อืมอืม
ก็คือแซง แซงไปเลย คือ ต ทุกวันเนี้ยเขาผลิตอยู่อันดับ สอง ของโลกเนาะ
ครับ
ต้อง ต้องเข้าใจว่า อะ ส่งออกเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ากลุ่ม โอเปก มันใหญ่ใช่ไหมแต่ว่า
ๆใหญ่กว่าอืม
ในสหรัฐเนี่ยเขาผลิตเพื่อใช้เองในประเทศเยอะ
อา
แล้วเขาก็ส่งออกอะไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะเท่าไรนะ
ไม่เยอะครับ อืม ๆ ๆ
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเล็งเห็นแบบนี้เนี่ยราคาน้ำมันจะปรับตัวลงครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ผลักดันเงินเฟ้อลงจริง แต่ว่ามันก็ต้องไปคานกับตัวภาษีที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วย
อืม อา ใช่ครับ
ว่า ส่วนไหนจะแรงกว่ากัน ซึ่งผมมองว่าไอ้ส่วนภาษีน่าจะแรงกว่า
อืม แรงกว่า อืม
<chuckles> น่าจะแรงกว่า เพราะอันนี้มันคือสินค้าทุกอย่างในโลกอะ
ๆอา
มันปรับตัวขึ้นเลย
ครับ
นะครับ
เพราะ เพราะน้ำมันมันยังมีสวิงขึ้นลงในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ว่าเงิน ฟภาษีไม่
ใช่
ไม่ลงเลยเนาะ ถูกเปล่า
ม ไม่ลงก็คือว่าสี่ปีก็คือยาว
ในช่วงของไบในในช่วงของ Biden น่ะ อา ไม่ ไม่ลงมาเลยภาษีตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ก็ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่ ซึ่งเฟดผมว่าตอนนี้ concern แล้ว คือก่อนหน้าเนี้ยการเลือกตั้งมันยังไม่รู้ว่าใครเป็น
อืม
ใช่ไหมครับ เฟดก็ยังพอแบบ
อืม
อ่า แบบแหย่ ๆ ได้บ้างครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเฟดเนี่ยเครียด
<chuckles> ครับ ๆ
ผมว่าเครียดแล้ว
อืม
แล้วก็เครียดว่าจะโดนปลดด้วย
ครับ อา ๆ ผมว่า ผมว่า
<chuckles>
ผมว่านี่อีก เป็นอีกไฮไลต์นะคุณสุรศักดิ์นะ ที่น่าจับตามาก ๆ คือว่าถ้าเกิดว่า Jerome Powell หมดวาระลงเนี่ย คนต่อไปที่เป็นประธานเฟดเนี่ยจะเป็นใคร และอีกคนหนึ่ง อีก อีกอย่างคือใครจะมานั่งรัฐมนตรีคลังสหรัฐคนใหม่ด้วย ผม เออ ผมว่า สอง จุดเนี้ยน่าน่าสนใจทีเดียวเนาะ
ใช่ ใช่น่าสนใจ
อืม
แต่ผมว่ายังไงสุดท้ายแล้ว ทรัมป์เขาก็คงจะเลือกคนที่ คนที่เขา
Control ได้
เขา เขา control ได้อะซึ่ง
อื
Powell อะเขา control ไม่ได้
ม ๆๆ อา ใช่
ผมว่าถ้าเกิดว่าธนาคารกลางรอบหน้าออกมานะ
อืม
มันจะเป็นอีกหนึ่งอันที่ทรัมป์จะได้ครองอำนาจ
อา
ผมว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โฮ
เพราะว่าคือเราเห็นเลยว่าทรัมป์เนี่ย aggressive มาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วว่าจะปลด
อาใช่ๆๆใช่
Powell ออกบ้าง หรือมีนโยบายในการที่ อ่า ประธานาธิบดีเนี่ยสามารถแทรกแซงการตัดสินใจของธนาคารกลางได้
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกของความเป็นจริง
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยู่ใน ใน ในการเงินอยู่แล้วนะคุณหนุ่ม ก็จะเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเวลารัฐบาลน่ะ
อืม
ก็มีอำนาจในธนาคารกลางพอสมควรอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
อืม
ๆ
โอเค ก็เท่ากับว่า ถ้าเกิดว่า คือถ้าเกิดว่าเราสรุปเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เองเนี่ย
อืม
จริง ๆ ทรัมป์เนี่ยครองอำนาจไปเกือบหมดแล้วนะ
อืม
ยกเว้นธนาคารกลาง
ใช่ๆ
ถ้าเกิดเรา เราเกริ่นใช่ไหม ก็คือมีอะไร มีฝั่งบริหาร
สภาสูง อืม
ตุลาการ แล้วก็มี
อืม สภา
อีกอันหนึ่ง วุฒิ อ่า นิติบัญญัติถูกไหม
อา ได้ ได้ทั้ง สอง สภาเลยถูกไหม?
ใช่ ก็คือ อ่า สภา ส ไอ้ อ่า บริหารเนี่ย ก็คือประธานาธิบดี ใช่ไหมครับ
อาครับ
ถ้าเป็นนิติบัญญัติก็จะเป็นสภาผู้แทนกับวุฒิสภา
ๆ อื ม ๆ ๆ
ครับ แล้วก็ในฝั่งตุลาการเองเนี่ยก็จะเป็นพวกศาล
ครับ
ซึ่งศาลเนี่ยเขาก็มีคนของเขาอยู่ หก คนถึง เก้า คนนะศาลสูงสุด
ออา อืม ๆ
เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าหลังจากนี้เนี่ยนโยบายทุกอย่างของทรัมป์ผ่านฉลุย
ครับ
นะครับเพราะการผ่านฉลุยเนี่ย
อืม
มันหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะถูก บูสต์ เต็มกำลัง
ครับ
อ่า แล้วจะฟื้นฟูเร็วครับ ผมก็เลยมองว่าไอ้อันเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่บอกเลยว่าเป็นรัฐบาลชุดที่น่ากลัว
อืม
แล้วก็จะทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะโดนกดดันแรงได้ในช่วง
อืม
สี่ ปีข้างหน้าเลยอะ
อือฮึ ๆ ผมว่าไม่ ไม่ รัฐบาลทั่วโลกไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครอาจจะ happy เท่าไรเนาะ ถูกไหม
ไม่แฮปปี
เพราะว่าคือ เพราะว่าอเมริ
อืม
ทรัมป์ดันอเมริกาเต็มที่อยู่แล้วไม่สนใจใครอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย
อ่าฮะ
เออ มัน ประเทศอื่นมันลำ มันก็ลำบากครับ แต่ว่าผมว่าสงครามการค้ามันก็ดุเดือดตามไปด้วย
อ่าเข้าใจ ครับ
คือสิ่งที่เราเนี่ยจับตามองเนี่ย แน่นอนว่าสงครามการค้ามันจะทวีความรุนแรงมากกว่า
อืม
ช่วงปีที่ทรัมป์ขึ้นในปี สองพันสิบหก ถึงสองพันยี่สิบ
ครับ
อีกนะ
อืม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 
อืม ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะที่ทองคำอาจจะ
โอเค
เขาเรียกว่าอะไร เหมือนพอให้เล่นเก็บรอบระยะสั้นได้ แต่ก็จะไม่ได้ขึ้นแรง
ครับ อืม
อืม
อ่ะสถานการณ์ณตอนนี้เองเอายังไงกันดีคนที่มีสถานะอยู่สูงๆแล้วคัดทิ้งไหมหรือว่าถือรอ
ผมว่าเราถือรอได้
อ่าฮะ
คือ ถ อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนเนี้ยมันยังมีสิ่งที่จับตามองคือ สอง ตัว คือตัวสงครามการค้าอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่ผมว่ามันกำลังใกล้ถึงเลยคือ January Effect
อ่าอ่าโอเค
อาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วง January Effect เนี่ยแน่นอนว่าโดยปกติแล้วมันจะปรับขึ้นแรงมาก
ครับ
แล้วก็จะอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวา ถึงวันที่ประมาณ
อืม
จริง ๆ มันอยู่ประมาณต้น ๆ มกราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือจะจบแล้ว
ต้นเดือนมกรา
ก็อยู่ประมาณ
อืม
ห้า มกรา หก มกรา อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับวีคแรกอะนะวีคแรกของมกรา
อ่าวีกแรกของมกรานั่นแหละ ก็คือกำลังตื่นเต้น
ครับ
ตลาดกำลังขึ้นเลย เงี้ย
อืมอืม
ผมว่าช่วงนั้นน่ะ ถ้ามันขาดทุนก็ออกได้
อืม
นะครับ
ก็คือก็คือต้องตัดสินใจตอนช่วงนั้นแล้วถูกไหมว่าว่ามันว่ามันจะขาดทุนมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง concern อะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนเนี้ย ผมเห็นเลยว่าตลาดเกิดการ FOMO
ครับ
แล้ว FOMO แรงกว่า FOMO ทองอีกนะ คือตอนเนี้ยตอนแรกอะ
อ่า
FOMO ทองเนี่ย คือกระแสสังคมยังไม่ค่อยออกมารุนแรง
ครับครับ
ตอนนี้เรามองไปที่ไหนอะ หุ้นขึ้น บิตคอยน์ขึ้น
อืม
Cryptocurrency ขึ้น คือ
อืม
กระแสตอนนี้คือกลัวตกรถ
ครับ
คือผมว่าตรงเนี้ยน่ากลัวนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยในช่วง
อือฮึ
หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เนี่ย แนวโน้มว่า สินทรัพย์ พวกความเสี่ยงสูงอะจะกดดันทองคำแรง
ครับ
อาครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ถือสูงเนี่ย คือต้องใจแข็งนิดหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปว่า คือผมจะบอกเสมอว่า พยายามให้เก็บไม้รอข้างล่าง ไอ้พวกที่แบบซื้อสูง ๆ อะครับ คือให้เก็บประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรเงี้ย คือไม่ต้องเยอะ แล้วถือ ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นโอกาสดีในการเล่นระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรใน January Effect ครับ
อืม อืมเพื่อเอา cash เข้ามาเนาะถูกไหมเพื่อเอาเงินสดเข้ามานะอืม
ใช่ๆ ใช่ครับ
อย่างนี้ให้กรอบเท่าไหร่ดีครับ
กรอบเนี่ยผมว่าตรง สองพันหกร้อย ตรงนี้เนี่ย ผมว่าเล่นสั้นได้ ผมว่าตรงเนี้ยจะ Sideway สักระยะหนึ่ง ถ้ายังไม่หลุดไอ้ตัว
อือฮึ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เก่าอะครับ
อืม
ผมว่าแนวรับเนี้ยเนี่ยอาจจะเป็นแนวรับสำคัญในการ Sideway เลย ถ้าไม่หลุดอาจจะขึ้นไปทำ
อืม
ไหล่ได้อีกข้างหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
คือถ้าเกิดว่าช่วง January Effect เนี่ย ผมว่าน่าจะไปใกล้ ๆ กับ <unintelligible>
โอ้โหนี่กินกินเวลาเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ กินเวลาเป็นเดือนเลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะ
ครับ
Sideway อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเดือนเลยครับ กรอบอยู่ประมาณ
อืม
สองพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หกสิบ ตรงเนี้ย ผมว่าจะกินเวลาเป็นเดือน
อืม
ถ้าไม่หลุดนะ แต่ถ้าหลุดเนี่ยเราต้องไปเล่นกรอบล่างที่ประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวเนี้ย
อืม
อันนี้คือแนวรับนะครับ แนวต้านเนี่ยมันก็จะปรับขึ้นมาทันทีอยู่ที่ประมาณบริ บริเวณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันหกร้อย
อืม
แต่ผมว่าจะต้องกินเวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่ากระแสทองคำมัน มัน มันหาย
อืม
มันหายไปเลย ต้องบอกตรงว่ามันหายไปเลย
อืม
แล้วมันไม่น่าดึงดูดเลย คือตอนเนี้ยทุกคนเหมือนจะหาเงินจากตรงไหนก็ได้ในโลกอะครับ
อืม
มาให้ได้เพื่อจะซื้อสินทรัพย์เสี่ยง
อืม อืม เดี๋ยวผมถามอย่างงี้ แล้วอย่างลงมา ร้อย หนึ่งเนี่ย ถือว่าน้อยหรือมาก?
ร้อย เหรียญใช่ไหมครับ
ใช่
คือถ้าเกิดว่า สองร้อย เหรียญจากจุดสูงสุดอะครับ ถือว่าปกติสำหรับการปรับฐานใหญ่
อืม ปกตินะโอเค
อา อันนี้ถ้าเกิดว่าในตามสถิติที่ผมเคยผมเคยเก็บมานะ
โอเค อืมอืม อืม
มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยสี่สิบ เหรียญ อันนี้คือการปรับฐานใหญ่
ครับๆอืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลงเลยเนี่ย คือปกติปรับฐานใหญ่ครับ มันจะไม่รีบลงเลยมันจะปรับฐานใหญ่ก่อนไปอีกหลายเดือนเลย
ครับ อืม
แล้วถ้ามันจะลงต่อเนี่ย มันก็ค่อยหลังจากนั้นครับ
อืม
อืม ครับ
ครับ อือฮึ ทองไทยล่ะครับคุณสุรศักดิ์
ทองไทยเนี่ยผมเห็นเงินบาทเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้อ่อนอย่างที่คิดนะ
อืม แต่ก็แต่ก็แนวโน้มไปสามสิบห้า
คือคืออ่อนแหละ
เหมือนกันนะคุณสุรศักดิ์ แนวโน้มมันจะไปเหมือนกันนะ สามสิบห้า เนี่ย
ผมว่าไป ผมว่าไป
ไปใช่ไหม ไปใช่ไหม?
เพราะว่ายังไงนโยบายของทรัมป์เนี่ยดึงเงินเข้าดอลลาร์มหาศาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบาทผมว่าได้รับอานิสงส์ตรง
ครับ
ๆ เลย คือมันต้องอ่อน แต่ว่าสิ่งที่ผมคิ
อืม
อ่า คือเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง คือผมคิดว่ามันจะอ่อนกว่านี้นะ แต่ว่า
อ๋อ
มันไม่ได้อ่อนอย่างที่ผม ผมคิดไว้นะครับ
อ่อนช้าใช่ไหมยังยังอ่อนช้าอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
ตอนนี้ใช่ไหม?
ถือว่าอ่อนช้านะ ผมว่าถือว่าอ่อนช้านะ
อื
เพราะว่ายังสู้กับ
ม ๆ ๆ
spot แทบไม่ได้เลย คือตอนเนี้ยเหมือน
อืม
spot ลง เจ็ดสิบ บาทหนุนสามสิบ
อืม
อย่างเงี้ย
อา เข้าใจครับ
คือคือมัน มัน มันมีส่วนที่ คือมันก็ค่อนข้างแบบน้อย น้อยมากอะที่ ที่บาทจะช่วยได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมตีไว้เนี่ย ผมจะตีไว้ว่า spot ลง หนึ่ง เหรียญเนี่ย ผมจะปรับไปอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาท
อือฮึ
อ่า เพราะว่าบาทเนี่ยไม่ค่อยหนุน คือก่อนหน้าเนี้ยถ้าเกิด spot ลง หนึ่ง เหรียญเนี่ย ถ้าบาทไม่หนุนเลยมันประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ เนาะ ผมว่าบาทจะหนุนแค่น้อยหน่อย
อา
แต่ไม่ได้เยอะมาก จะอยู่ประมาณ สิบสี่สิบห้า บาทตัวเนี้ย
อืม ๆ
เพราะฉะนั้นเองถ้ามันลงไปอีกเนี่ย ก็คือใช้ราคา สิบห้า บาทเนี่ย บวกลบราคาตรง spot ที่ผมพูดไปได้เลยนะครับ
อืม ก็คือ ก็คือประมาณ ตอนนี้กรอบใน ตอน กรอบตอนนี้คือ สองห้า สองห้าเก้าศูนย์ ถึง สองหกห้าศูนย์ ใช่ไหมกรอบกรอบกรอบปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ ใช่ตรงนั้นเลย
ถ้าเกิดว่ามันเลือกจะหลุดลงไปกว่านี้ ก็คือจะไปอยู่ตรง สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองพันหก
อา ใช่ ใช่ถูก
ใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องครับ
อือ ๆ ๆ เคาะ เคาะราคาไทยหน่อยได้ไหม คำนวณประมาณเท่าไรได้คุณสุรศักดิ์
ราคาไทยตอนนี้อยู่ที่เท่าไรนะครับคุณหนุ่ม
กรอบ
สี่หมื่นห้าพัน เปล่า สี่หมื่นสี่พัน
ไม่ใช่สิ คุณสุรศักดิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ขอเช็กปัจจุบันก่อน พอดี
สี่หมื่นสามพัน
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ ทองไทย
ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบนะ
อ่าสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยใช่ครับ
แบบสปอต อยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบ เนาะ
อ่า
ซึ่งแนวรับของเราเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า สองพันหกร้อย เนี่ยเป็นแนวรับใช่ไหม ก็ลงไป
อืมอืม
ร้อยห้าสิบ บาท ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แปดร้อย อ่า ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย ตรงเนี้ยครับ
ครับ อือฮึ ถ้าหลุด
อา
ถ้าหลุดลงไปก็จะไปอยู่ตรงประมาณ
ถ้าหลุดลงไปก็ลงไปอีก ห้าสิบ เหรียญ ก็จะอยู่ประมาณ อ่า
สี่หมื่นสอง
ใช่ สี่หมื่น สี่หมื่นสองหนึ่งร้อย สี่หมื่นสองพันสองร้อย ประมาณเนี้ยครับ
อ่า กรอบตรงนั้นเนาะ ก็ก็
ใช่ๆ
ก็ยัง
ๆ
ก็ยังพอโอเคอยู่นะในการซื้อ
อุ๊ย
ซื้อเข้านะ ซื้อสะสม
ก็ยังพอซื้อสั้นได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าแพงไหม ก็ ก็ ก็ยังแพงอยู่
<chuckles> ครับ
อา เพราะว่าผมจำได้ว่าแต่ก่อนผมคุยกับหนุ่มแบบจะ อือ เบรก สี่หมื่น เบรก สี่หมื่น อะ
ใช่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 ถูกต้องอืมอืม
ใช่ไหม ครับตอนนี้ โอ้โฮ วิ่งมาแนวรับสำคัญ สี่หมื่นสอง อะโอ้โฮ
อืม
แรงอยู่ครับ
แต่ว่าณ ณ วันที่มันไปสองเจ็ดเก้าศูนย์ตอนนั้นสี่หมื่นสี่ก็ยัง ก็ยังถูกเลยนะคุณสุรศักดิ์ถูกไหม
ใช่ ทุกคนก็ยังอยากซื้อตอนนั้นน่ะ
<chuckles> ใช่ไหม
ผม ผมถึงบอกคุณหนุ่มไปว่าตอนนั้นน่ะผมกลัวมากเลยนะ คือผมบอกคุณหนุ่มตลอดว่า
อืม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 
คือผมกลัวคนไทยเนี่ยไปซื้อราคาสูง
ครับ
เออ คือวันนั้นผมจะเตือนทุกคนตลอดว่า ตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วง FOMO แล้วผมไม่แนะนำให้ซื้อตรงนี้เลย
อ่า ครับ อืมอืม
อืมครับ
แล้ว แล้วตอนนี้สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดร้อยตอนนี้ซื้อได้ยังฮะ
ผมว่า สี่หมื่นสองพันแปดร้อย อะซื้อได้ แต่ว่าต้องเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะ อย่างที่ผมบอกไปว่า
อ่า แสดงว่าหลอตแสดงว่าออกไม้น้อยๆใช่ไหม
คือคือถ้าจะอือ ใช่ ออกไม้น้อย ๆ ด้วย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ไม้แรง ไม้ ไม้เยอะนะ
อืม
คุณต้องมีแนว Cut Loss ก็คือแนว
อือหือ
Cut Loss เนี่ยหลุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เนาะ หรือว่าประมาณ
ครับ
สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อย อืม
เจ็ดร้อย ตรงเนี้ย อา ถ้าหลุดไปเนี่ยคุณต้อง คัต
ค่าทิ้ง
เพราะว่าถ้ามันหลุดไปรอบนี้เนี่ย มันไปเจอกัน สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือเอาง่าย ๆ คือใกล้ ๆ กับ สี่หมื่นสองพัน น่ะ
อืม
คือ Drawdown มันเยอะเกินไปสำหรับการเล่นไม้ใหญ่อะ
เข้าใจครับ เข้าใจครับ แล้วแล้วแนวต้านข้างบนไปทำกำไรแถวไหนได้ครับ
แนวต้านข้างบนเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเป็นรับตรงนี้อยู่นะ ก็จะไปอยู่ที่
อืม
สองพันหกร้อยห้าสิบถึงหกสิบ
อืม
เนาะ มันก็จะอยู่ประมาณ
ประมาณ
สี่หมื่นสองพันหกร้อย ประมาณนี้ครับเอ๊ยสี่หมื่นสามพันหกร้อย
สี่หมื่นสามพัน อืมอืม
สี่หมื่นสามพันหกร้อย ครับ
อืมอืมอืมก็โอเคอยู่เนาะหรือหรือว่าถ้าเกิดว่าสั้นกว่านั้นก็ก็ก็สักสี่หมื่นสามพันสามร้อยก็สามพันสามร้อยสี่ร้อยก็น่าจะโอเคอยู่นะถูกไหมครับคุณสุรศักดิ์
อืม ก็โอเค คือผมว่ากำไรมันก็ มันก็โอเคหมดแล้วครับ
อ่า <chuckles> ครับโอเคครับ
อืม โอเคหมดแล้วครับ อยู่ที่คนต้องการเยอะน้อยเนาะ
เออโอเค อ่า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 โอเคครับเดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ได้ครับได้
ขอบพระคุณครับคุณสุรศักดิ์ครับ
โอเคครับสวัสดีครับคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสุรศักดิ์ นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ อย่างที่คุณสุรศักดิ์บอกครับ ต้องจับตาดูว่าถ้ามันยืนเหนือ สองพันหกร้อย ได้มีโอกาสกลับขึ้นมาทดสอบ ส องพันหกร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำก็อาจจะกลับขึ้นไปทดสอบด้านบนอีกครั้งนึงนะครับก่อนที่จะปรับตัวลงมาซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอีกระยะนึงนะครับแล้วก็ราคาทองคำในช่วงหลังนี้อาจจะมีการไซด์เวย์ไปจนถึงช่วงปลายปีต่อช่วงต้นปีหน้านะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเลือกจะหลุด สองพันหกร้อย ดอลลาร์ลงไปลงมาเล่นกรอบล่างเลยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหกร้อย ดอลลาร์ส่วนราคาทองคำไทยก็ลงตาม gold spot นะครับแต่ยังได้เงินบาทเข้ามาหนุนแต่ก็ไม่มากนะครับแนวรับถัดไปก็ไปรอกันแถว สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ สี่หมื่นสองพันสองร้อย ถึง สามร้อย บาทเป็นแนวรับของราคาทองคำไทยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาอยู่มาฝากกันในวันนี้ครับถ้าชื่นชอบก็รบกวนฝากติดตามช่องทางต่างๆของโกลาด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ